เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เปิดใจรับความคิดใหม่ๆ เปิดใจรับความเชื่อใหม่ๆ เปิดใจรับชีวิตใหม่ด้วยการเปิดใจรับความคิดความเชื่อคำพูดแบบใหม่ แล้วเราจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีกว่า แล้วเราจะได้ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น เมื่อเราเปิดใจทุกสิ่งที่ดีงามจะพร้อมใจกันหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเรา เมื่อเราเปิดใจ สิ่งใดๆก็ตามที่ไม่ดี ก็พร้อมที่จะออกไปจากชีวิตของเราเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเปิดใจรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า หรือว่าเราจะปิดกั้นตัวเราด้วยการอยู่กับความคิดเดิมๆ อยู่กับความเชื่อเดิมๆ และมีชีวิตในแบบเดิมที่เราไม่ต้องการ